สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชมบัวปูนปั้นนะครับ หรือว่าคิ้วบัวปูนนะครับสำหรับท่านที่สนใจกำลังมองหาอยู่นะครับ เพื่อจะเอาไปตกแต่งนะครับ ตามขอบประตูหน้าต่างหรือว่าแต่งให้บ้านของเรานั้นมีมิตินะครับ สวยงามยิ่งขึ้นนะครับสำหรับบัวปูนปั้นของทางร้านเอราวัณโรมันนะครับ ก็มีหลายแบบนะครับมีหลายแบบหลายลายหลายขนาดนะครับ ชอบแบบไหนขนาดเท่าไหร่สามารถสั่งได้นะครับร้านเอราวัณโรมันก็ตั้งอยู่ที่อำเภอเอราวัณจังหวัดเลยนะครับทักทายมาได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ สาม หก สาม หก สอง สี่ นะครับแอดไลน์เพิ่มเพื่อนมาก็ได้นะครับ ทักมาทางไลน์ก็ได้ครับนี่เป็นขนาดสิบเซนติเมตรนะครับเป็นบัวเส้นตรงความยาวก็มีหลายขนาดนะครับ ตั้งแต่เมตรแปดสิบไปจนถึงสามเมตรนะครับร่องด้านในทางร้านเราก็มีเทคนิคในการทำให้สม่ำเสมอนะครับจะมีผลต่อความแข็งแรงของชิ้นงานนะครับ ไม่แตกหักง่าย เวลายกขึ้นยกลงนะครับเนื้อปูนก็จะแข็งแรงฟังเสียงดูก็จะรู้ว่าเนื้อปูนนั้นแน่นนะครับมีความเรียบเนียนสวยงามตรงนะครับร่องด้านในก็สม่ำเสมอนะครับจะสังเกตได้ เป็นเอกลักษณ์ของทางร้านเอราวัณโรมันของเรานี่เป็นบัวกล่องนะครับ บัวสี่เหลี่ยมขนาดเก้าเซนติเมตรนะครับ มีเก้าเซนติเมตร สิบเซนติเมตรนะครับภาษาช่างเขาจะเรียกว่าบัวกล่องนะครับจะเป็นบัวสี่เหลี่ยมไม่ค่อยมีลวดลายนะครับ ก็เหมาะสำหรับใช้ในการแต่งบ้านสไตล์โมเดิร์นเป็นส่วนใหญ่นะครับ หรือว่าบ้านสไตล์ทั่วๆไปก็ใช้ได้นะครับสำหรับบัวกล่องสี่เหลี่ยม ครับที่ก็เป็นสินค้าที่เราตเตรียมไว้นะครับสำหรับ ท่านลูกค้าทุกท่านนะครับ ท่านที่อยู่ใกล้ก็ เชิญแวะชมได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น ในเขตจังหวัดหนองบัวลำพูอุดรธานี นะครับหรือว่า จังหวัดเลยหนองคายนะครับที่อยู่ใกล้ๆก็ ขับรถผ่านไปก็ แวะชมได้นะครับยินดีต้อนรับทุกท่าน ครับก็เชิญเข้ามาชมด้านในนะครับ เป็น บัวปูนปั้นนะครับ ทางหน้าร้านนี้ก็จะจัดเก็บไว้เฉพาะพวกที่สั้นๆ นะครับไม่เกินสองเมตร นะครับส่วนตัวที่ยาวๆก็จะเก็บไว้ด้านหลังนะครับ ตัวนี้ก็เป็นขนาดสิบเซนติเมตร นะครับเป็นอีกลายหนึ่ง นะครับหลายท่านก็ชื่นชอบอยู่นะครับ บัวกล่องสี่เหลี่ยมนี้ก็จะเตรียมไว้เยอะนะครับเพราะว่ากำลังเป็นที่นิยม ตัวนี้เป็นขนาดสิบห้าเซนติเมตรนะครับ เหมาะสำหรับ เส้นคาดรอบบ้าน นะครับเป็นตึกอาคาร อาคารสองชั้นเนี่ยครับ ตัวนี้นะครับ ก็เป็นขนาดสิบห้าเซนติเมตร ติดแล้วก็จะดูโดดเด่นนะครับจะขนาดใหญ่ขึ้นมานิดนึง ตัวนี้จะเป็นบัวครอบเหลี่ยมนะครับ เป็นบัวสามเหลี่ยม เราจะเอาไปติดตามเหลี่ยมเสาหรือว่ามุมบ้าน นะครับหรือว่าจะไปแต่งเป็นเสาโรมันก็ได้ นะครับ ด้านในก็จะเป็นร่องนี้ นะครับวิธีการติดก็จะเอาไป ติดตามเหลี่ยมเสาอย่างนี้นะครับกรอกปูนด้านในอาจจะเป็น ปูนกาวนะครับปูนกาวแล้วก็ แปะไว้ ตาม มุมเสานะครับแล้วก็ขันสกรูเข้าไปเพื่อความ แน่นหนาถาวรนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการติดตั้งของช่างนะครับที่กำลังติดตั้งอยู่ นะครับถ่ายให้ดูร่องด้านในนะครับว่า จะมีความสม่ำเสมอนะครับไม่หนาบางเป็นจุดๆนะครับ เวลายกขึ้นยกลงเวลาขนขึ้นรถนะครับก็จะมีความแข็งแรง ไม่แตกหักง่าย เจาะแล้วก็จะคว้านปากรู นะครับเพื่อจะฝังหัวน็อตให้มิด ดอกสว่านนี้ก็สั่งมาพิเศษ นะครับเพื่อคว้าน ปากรูโดยเฉพาะ การติดตั้งนะครับก็จะ กรอกปูนด้านในให้เต็มนะครับเพื่อความ ทนทาน อายุการใช้งานก็จะยาวนานขึ้น ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติเสียสละเวลาในการรับชมนะครับ สวัสดีครับ